สวัสดีค่ะคุณไผ่กันนะคะวันนี้ค่ะพักก็จะมา ไม่ใช่เลย อย่าคิดแบบนั้น คิดอะไรอ่ะชอบเลยโอเคค่ะวันนี้นะคะพักก็จะมา จะทำอะไรดีล่ะ อ๋อ สมมติว่ามีคนมาว่าเราค่ะพอมีวิธีง่ายๆค่ะจัดการกับพวกมัน แต่เราต้องเป็นฝ่ายถูกนะไม่ใช่เราฝ่ายผิดแล้วก็แบบไปว่าเขาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยต้องเป็นฝ่ายถูกต้องเป็นฝ่ายนางเอกนะคะสมมติมีคนมาว่าเราอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงดีเราไปดูตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ เฮ้ยแก ดูเห็นในนั่นป้าหน้าด้านอะแก หมดจะไปเอาของคนอื่นหน้าด้านตัวเองไม่เคยให้ นี่แกว่าเขาเหรอ ใช่สิฉันมาหน้าด้าน ด้านไหนก็ดูดีอ่ะ ตัวอย่างที่สองค่ะไม่ต้องไปสนใจค่ะ เฮ้ยแกเห็นนั่นปะนั่งเป็นควายคลอดลูกเลยอะ <sighs> ตัวอย่างที่สามจิกด้วยสายตาอาฆาต แกเห็นในนั่นปะ นั่งเพ้ออยู่ได้ครูสอนก็ไม่ฟัง น่ารำคาญอะ ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ออกโรคจิตแล้ว ก็ แนะนำ3วิธีง่ายๆนะคะก็1อะไรนะ พูด ประชดเสียดสีไปเลย2ไม่ต้องสนใจค่ะ3ก็คือว่าจิกด้วยสายตา อาฆาตของเรา ให้เขาแบบกลัวไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็ใครอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกมาเลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ